เอามาสิฉันบอกให้เอามา
ไม่ให้ไง จะดูอะไรวะ นี่เจนไม่ไว้ใจกันแล้วเหรอ
ก็ถ้าไม่มีอะไรอ่ะ ก็มาให้ดูสิ
จะบ้าเกินไปนะจะดูอะไร มันก็แค่มือถือเนี่ย ถ้าพี่ขอดูของเจนบ้างอะเจนให้พี่ปะ
เอาไป อยากดูอะไรก็ดูเลย
ไม่ดู เพราะพี่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของเจนไง พี่ไม่ได้เหมือนเจนนะเว้ย ที่ไม่เคยเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นอะ เข้าใจป่ะครับว่าส่วนตัว โคตรผิดหวังเลยว่ะ
กูก็ผิดหวังเหมือนกันที่เลือกมึงมาเป็นผัวเนี่ย
แมนคะ จะกลับเลยไหมคะ
พี่แมน
เออเจน เฮ้ยเจนมาได้ไงเนี่ย นี่พี่กำลังจะกลับบ้านอยู่พอดีเลยอะ
พอดีฉันผ่านมาแถวนี้อะค่ะ ฉันก็เลยแวะมาเดินเล่น
พี่แมนคะ ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นภรรยาพี่เหรอคะ
เออ ใช่จ้ะ
ก็นึกว่าจะสวย ที่ไหนได้ ก็งั้นแหละ น้องฉันยังไม่ได้ งั้น พรุ่งนี้เราเจอกันที่เดิมนะคะ ฉันกลับก่อนละ
เออ มันไม่ใช่อย่างที่เจนคิดนะ คือ มันไม่มีอะไรเลยอะ อย่าคิดมากนะ
เฮ้ยแมน กูว่าน้องหนูนาเนี่ยเขาชอบมึงแน่เลยวะ
มึงพูดบ้าอะไรของมึงวะไอ้โจ้ ไปไหนก็ไปไปมึงอะ
เออไปแล้ว
เจน อย่าไปฟังที่โจ้มันพูดเลยนะหนูนาเขาเป็นแค่เด็กฝึกงานอะผู้ใหญ่เขาเลยฝากให้พี่ดูแล
เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะ ทำไมพี่ร้อนตัวแบบนี้อ่ะ
เออเปล่าพี่ก็แค่ไม่อยากให้เจนเข้าใจผิดอะ นี่เจนหิวยัง พี่หิวแล้วอะเราไปหาอะไรกินกัน
นี่พี่เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำเป็นชั่วโมง นี่แอบไปคุยกับคนอื่นอีกแล้วใช่ไหม
นี่เจน มีเหตุผลหน่อยได้ไหม พี่แค่ปวดท้องเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำมันก็เลยนานอ่ะ
งั้นเหรอ ฉันบอกให้เอามันเลย กู๊ดไนท์ จุ๊บจุ๊บ นี่มันอะไร ไหนบอกแค่อาบน้ำไง นี่พี่แอบคุยกับเด็กฝึกงานคนนั้นจริงๆด้วย ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ
เจนพี่ขอโทษนะ พี่สัญญานะว่า พี่จะเลิกยุ่งกับหนูนาเลย เนี่ย พี่ลบบัญชีหนูนาไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้ พี่ก็จะคุยกับผู้ใหญ่ให้ย้ายหนูนาไปฝึกงานแผนกอื่น พี่จะไม่ยุ่งกับเขาอีก พี่ขอโทษนะ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะลองเชื่อใจพี่อีกครั้ง
ขอบใจนะเจนพี่รักเจนมากเลยนะ
คุณก็เล่นโทรศัพท์อยู่นี่ ฉันโทรมาทำไมไม่รับคะ แชทก็ไม่ตอบ
เออ อ๋อ เมื่อกี้ผมคุยธุระกับผู้ใหญ่อยู่อะ เพิ่งคุยเสร็จนี่แหละ
อ๋อค่ะ ฉันขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ พอดีฉันจะโทรบอกเพื่อนนะว่าถึงบ้านแล้ว กลัวเขาเป็นห่วง
เออ ได้
พอดีฉันจำเบอร์เพื่อนไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวฉันเอาโทรศัพท์ไปชาร์จก่อน แล้วค่อยโทรบอกเพื่อนก็ได้
โอ้ย ดีนะไม่ทันเห็นเนี่ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยแมน เมียงมา
เจน นี่เจนมาทำไมเนี่ย
ทำไมฉันจะมาไม่ได้คะ
นี่ เจนตามพี่เหมือนพี่เป็นนักโทษเลยนะ คนเรามันต้องมีชีวิตส่วนตัวกันบ้างดิ พี่ว่ามันชักจะเกินไปแล้วเจน
สิ่งที่พี่ทำต่างหากที่เกินไป
พี่ทำอะไร เจนดูสิ มีหนูนาไหม เจนก็เห็นว่าพี่ลบบัญชีเขาไปแล้ว แล้วเขาก็ย้ายไปทำงานแผนกอื่นแล้วด้วย นี่เจนยังไม่เชื่อใจพี่อีกเหรอ
มึง ที่หนูนาโดนย้ายแผนกอะ เป็นเพราะเมียเขานี่เอง
กูก็ว่ากันแหละ ไอ้แมนเป็นผัวหรือเป็นนักโทษวะ
เออว่ะ อุ้ย
แมนคะ
หนูนา เธอมาได้ไงเนี่ย
ฉันเป็นคนนัดเขามาเองแหละ ฉันขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ พอดีฉันจะโทรบอกเพื่อนนะคะว่าถึงบ้านแล้ว กลัวเขาเป็นห่วง
เออ ได้
ฉันจำเบอร์โทรศัพท์เพื่อนไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวฉันเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อน แล้วค่อยโทรบอกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พี่สร้างอีกบัญชีหนึ่งเพื่อคุยกับหนูนา ถึงว่า วันนั้นฉันโทรหาพี่พี่ถึงไม่รับ ถ้าพี่จะมักมาก ไม่รู้จักพอแบบเนี้ย เราก็เลิกกันไปเลย ฉันไม่เอาชีวิตของฉันมาเสียเวลากับคนอย่างพี่หรอก
โอ้เจน พี่ขอโทษ พี่สัญญานะว่าพี่จะเลิกติดต่อกับหนูนาทุกช่องทางเลย เนี่ยพี่พูดต่อหน้าเขาเลยเนี่ย
ไม่ต้องหรอก คนรักกันเขารู้ ว่าต้องทำตัวยังไง ถ้าทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจ เขาจะไม่ทำตั้งแต่แรก ไม่ใช่ว่าทำแล้วมาขอโทษ ขอโอกาสแบบนี้ แบบนี้เขาไม่เรียกคนรักกันหรอก เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว
เจนแต่คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้นี่ แล้วพี่ก็ พร้อมจะกลับตัวกลับใจด้วยอะ
ไม่จำเป็นหรอก อ๋อ แล้วผู้หญิงที่เขาแอบคุยด้วยอ่ะ ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวหรอกนะ ยังไงก็ดูแลผู้ชายคนนี้ให้ดีๆล่ะ ให้สมกับที่แย่งไป ยังไงก็สู้ๆนะ
เฮ้ยเจน
นี่มันหมายความว่าไงคะ พูดสิ
เฮ้ย จะไปไหนก็ไปไป รำคาญ
พี่พี่ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ นี่
เฮ้ย